หนังสือเรื่องจิตว่างที่ ที่เขียนโดยอาจารย์พุทธทาสเป็นหนังสือที่รวบรวมหลักธรรมคำบรรยายของท่านอาจารย์พุทธทาสในโอกาสต่างๆซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นหนทางสู่ความสุข ถ่ายทอดด้วยสำนวนภาษาที่อ่านง่าย ให้ทั้งความเพลิดเพลินและข้อคิดที่หลากหลาย ซึ่งสามารถนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดี เพื่อที่จะได้พบกับความสุขจากการทำงาน หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ได้คัดเลือกธรรมบรรยายบางส่วนจากหนังสือ ธรรมโคตรของท่านอาจารย์โดยเนื้อหาเนี่ยจะกล่าวถึงความสุขในการในการทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง จิตว่างในที่นี้นะครับก็ไม่ใช่จิตที่ คิดนึกอะไรแบบคนที่ไม่มีสติสัมปชัญญะแต่หมายถึงจิตที่ว่างจากโลภะโทสะโมหะ ไม่มีความรู้สึกที่เห็นแก่ตัว และจดจ่อกับการทำงาน จิตที่ว่างจากสิ่งต่างๆนี้จะทำให้สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่เต็มความสามารถเพราะการทำงานคือหน้าที่ของมนุษย์ ท่านพุทธทาสได้จับหลักพุทธพจน์ที่ว่าความว่างอย่างยิ่งคือพระนิพพาน มาเป็นหลักในการนำเสนอเรื่องจิตว่างของท่าน และคำว่าจิตว่างนี้ท่านได้กล่าวว่า ไม่ได้คิดประดิษฐ์หรือยืมคำของใครๆมาใช้ แต่นำมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าเอง และที่ใช้คำนี้ก็เพื่อการมุ่งดึงความสนใจของผู้ฟังให้เข้าสู่ประเด็นได้โดยเร็วคือ การย้อนกลับไปสู่ภาวะแห่งความเป็นจิตว่างโดยตรง ดังนั้นคำว่าสุญญตาหรือจิตว่างนี้ไม่ได้แปลว่า จิตที่ ไม่คิดนึกอะไรเลย แต่ความว่างของจิตว่างคือจิตที่ว่างจากความยึดถือว่าเป็นตัวกูของกู และคำว่าจิตว่างที่แปลมาจากคำว่าสุญญตาเนี่ยนะครับ ก็เป็นจิตที่ประกอบด้วยสุญญตาคือความว่าง หนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือเรื่องจิตว่างนี่ก็มีโครงสร้างและลำดับเนื้อหา ประมาณนี้นะครับก็คืออย่างแรกเนี่ยก็ได้พูดถึงการทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง ครับต่อมาก็คือทำไมจึงใช้ความว่าง นะปัญหาเกี่ยวกับการทำงานด้วยจิตว่าง ปัญหาเกี่ยวกับการทำงานด้วยจิตว่างต่อนะครับบทที่ห้าก็เป็นการแต่งงานกับสุญญตา หกก็ทำงานด้วยจิตว่าง เจ็ด เป็นการอยู่ด้วยจิตว่างจะสำเร็จประโยชน์ได้โดยวิธีใดในการยกประเด็นเรื่องความว่างในการแสดงธรรมเนื่องในวาระสำคัญต่างๆแบ่งเป็นวันสำคัญดังต่อไปนี้นะครับ วันมาฆบูชาเนี่ยก็ว่าด้วยการเห็นสุญญตาคือ คุณธรรมของพระอรหันต์ การหลุดพ้นเพราะความไม่ยึดมั่นถือมั่นคือความเป็นพระอรหันต์หรือการเข้าถึงธรรมะของพระอรหันต์คือการมีจิตว่างคือว่างจากความยึดมั่นถือว่า เป็นตัวกูของกู วันอาสาฬหบูชา ว่าการแสดงธรรมจักรคือการใช้ธรรมจักรตัดความยึดมั่นถือมั่น การดับทุกข์คือการดับตัวกูของกูซะ หรือธรรมะอันเป็นอุบาย ดับทุกข์ก็คือสุญญตา ความเห็นที่เห็นโลกเป็นของว่างนั่นเองนะครับ วันวิสาขบูชาว่าการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าก็คือการตรัสรู้ว่าธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น และเน้นว่าหัวใจของพระพุทธศาสนาคือความไม่ยึดมั่นถือมั่น ในการแสดงธรรมอื่นๆก็มุ่งเน้นเรื่องการละความยึดถือเพื่อการมีจิตว่างทั้งสิ้นนะครับ เช่นคารวาสธรรมคือสุญญตากับคารวาสโดยชี้ให้เห็นว่าชีวิตของความเป็นคารวาสนั้นมากและเต็มไปด้วยปัญหานานับประการ จึงจำเป็นที่จะต้องมีจิตว่างคือการมีจิตที่เต็มไปด้วยสติปัญญาจึงจะแก้ปัญหาชีวิตได้ ดังนั้นการทราบถึงสมมติฐานต่างๆของอาจารย์พุทธทาสก็จะทำให้เข้าใจการอ่าน และการเข้าใจพระไตรปิฎกที่สะท้อนแนวคิดเรื่องจิตว่างของท่านเนี่ยได้ง่ายและก็ชัดเจนขึ้น และหากทุกฝ่ายยอมรับว่าการดับทุกข์คือหัวใจของพระพุทธศาสนา ก็อาจใช้สิ่งนี้เป็นเกณฑ์ในการประเมินแนวคิดเรื่องจิตว่างของท่านอาจารย์พุทธทาส แนวคิดเรื่องจิตว่างจึงมีประเด็นให้ตรวจสอบวิเคราะห์ในส่วนที่เกี่ยวเนื่องด้วยจิตประภัสสรว่าเป็นศักยภาพในการบรรลุธรรมจริง หรือจิตที่มีสมาธิอยู่ด้วยการทำงานจะสามารถเข้าถึงปัญญาวิมุตติ คืออย่างรู้อริยสัจในคราวเดียวกันได้หรือ และจิตว่างมีบทบาทในการปฏิรูปพระพุทธศาสนาอย่างไร ในหนังสือเล่มนี้ก็มีบางประเด็นที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับ อาจารย์พุทธทาสได้บรรยายว่าการบวชคือการพักผ่อนทางวิญญาณ การที่จะพักผ่อนทางวิญญาณได้เนี่ยจิตก็จะต้องมีความว่างจากตัวกูของกู เมื่อใดที่มีความว่างจากตัวกูของกู เมื่อนั้นก็จะเมื่อนั้นจิตก็จะมีสติปัญญาอย่างเต็มที่ ยกตัวอย่างการเป็นอยู่และการทำงานด้วยจิตว่างของพระพุทธเจ้า แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ของโลกหลายๆคนที่เรียกว่าสุญญตาวิหารธรรม คือการเป็นอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะที่มองเห็นทุกสิ่งว่าว่างจากความหมายแห่งตัวตน ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอานนท์เรื่องการอยู่ด้วยสุญญตาวิหารธรรม อาจารย์ได้ให้นิยามพร้อมอธิบายเป็นเบื้องต้นของจิตว่างปรากฏในปาฐกถาธรรมเรื่อง หมวดธรรมที่จะพึงใช้ในการทำงานด้วยจิตว่างว่า หมายถึงว่างจากกิเลสว่างจากความรู้สึกว่าตัวเราหรือตัวกู เมื่อจิตว่างจากความรู้สึกที่เป็นคอนเซปต์ว่าตัวเรา สิ่งที่เรียกว่าตัวเราซึ่งเป็นมายาก็จะไม่เหลือ จะเหลืออยู่แค่จิตนั้น ต่อเมื่อใดมีอะไรมากระทบเกิดความรู้สึกไปในทางกิเลสตัณหาอุปทาน เป็นตัวเราเป็นของเรา เป็นเรื่องได้เป็นเรื่องเสีย เป็นเรื่องรักโกรธเกลียดกลัวอะไรทำนองนี้แล้ว จึงจะเรียกว่าจิตประกอบอยู่ด้วยอุปทานที่เรียกว่าตัวเรา อย่างนี้เรียกว่าจิตไม่ว่าง เพราะว่าจิตมีตัวเรา ประเด็นการตีความเรื่องจิตว่าง ก็ยังมีคนส่วนมากเข้าใจกันเป็นสองพวกคือ พวกแรกที่เข้าใจว่าจิตของคนเราเนี่ยวุ่นอยู่เสมอ เพราะจะต้องนึกถึงเรื่องราวต่างๆตลอดเวลา ยิ่งฆราวาสแล้วเนี่ยจะหาเวลาหาหาหาเวลาที่จิตว่างได้ยังไง ส่วนอีกพวกหนึ่งก็เป็นพวกที่เข้าใจว่าธรรมดาของจิตนั้นว่างเป็นปกติอยู่แล้ว หากแต่ความวุ่นเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นมาแทรกแซงเป็นบางคราวเท่านั้น ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลนั้น กระทำผิดพลาดในเรื่องนี้ยังไง การใช้คำว่าจิตว่างไม่มีมาในพระไตรปิฎกเป็นคำที่ท่านอาจารย์พุทธทาสบัญญัติขึ้นมาใช้เพื่อแทนคำว่าสุญญตาอย่างเป็นระบบ ทั้งในส่วนทฤษฎีวิธีการสอนและก็นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อนำเสนอต่อสาธารณชนแล้วก็ได้รับความได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางทั้งในแง่ของการยอมรับและการคัดค้าน ยังไงก็ตามในการนำเสนอแนวทัศนะเรื่องจิตว่างอย่างเป็นระบบนั้น อาจารย์พุทธทาสก็จะเกริ่นด้วยการกล่าวถึงโลกกับธรรมชาติของสิ่งทั้งปวง จิตและการปรุงแต่งตามกระแสปฏิจจสมุปบาท วิธีในการตัดตอนกระแสปฏิจจสมุปบาท อันเป็นที่มาของจิตว่างในเชิงทฤษฎีหนึ่งและในเชิงประยุกต์ปฏิบัติดังนี้นะครับ จิตเนี่ยเป็น ธรรมชาติดั้งเดิม และการปรุงแต่ง อาจารย์พุทธทาสได้อ้างถึงพุทธภาษิตเพื่อยืนยันว่า แท้จริงจิตของคนเรานั้นเป็นธรรมชาติ ประภัสสร ในความหมายว่าเปี่ยมไปด้วยสติปัญญา ที่เป็นธรรมชาติดั้งเดิมเป็นสติปัญญาที่จะ ให้เข้าถึงความเป็นจริงของสิ่งทั้งปวง รวมทั้งที่สำคัญที่สุดคือทุกข์และวิธีการดับทุกข์ แต่คนเราที่ทุกข์นั้นน่ะก็ด้วยตัวจิต มักจะหลงไปกับการปรุงแต่ง ขณะเมื่อได้ปะทะกับโลกผ่านผัสสะ จิตก็มักจะปรุงแต่งต่อเป็นเวทนาแล้วก็ กลายเป็นตัณหา อยากมากขึ้นก็นำไปสู่อุปทาน ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนของตน ตัณหาอุปทาน จึงเป็นสิ่งที่มาห่อหุ้ม ให้จิตใจหมองเศร้าไม่ประภัสสร เหมือนดังเดิม อาจารย์พุทธทาสตีความจากพุทธภาษิตว่า จิตของคนเรามีความเป็นประภัสสรเป็นพื้นฐาน แต่เพราะมีกิเลสเข้าครอบงำจึงทำให้ความเศร้าหมองเป็นทุกข์ ท่านขยายความต่อว่า ความเป็นประภัสสรของจิตคือสติปัญญาเดิม เดิมแท้ที่เป็นคุณสมบัติของจิต เมื่อว่างจากตัวกูจึงถือได้ว่า จิตประภัสสรนี้ก็เป็นจิตว่างชนิดหนึ่งตามธรรมชาติ เป็นรากฐานของความว่างซึ่งถ้าเรารักษาความเป็นประภัสสรไว้ได้ ก็จะไม่ทุกข์ จิตประภัสสรเป็นจิตที่ว่างจากตัวกูของกูจึงเป็นสติปัญญาที่มีความครบถ้วนสมบูรณ์พร้อมในตัว ในการอ้างอิงเรื่องจิตประภัสสรนี้ท่านอาจารย์ได้แฝงในสำคัญไว้สองประการครับคือคนเราทุกคนมีศักยภาพที่จะเข้าถึงพระนิพพานได้ทุกขณะ หากเพียงแต่ ถ้าปัจจัยถึงพร้อม ในเมื่อธรรมชาติแท้จริงของจิตเนี่ยเป็นความประภัสสรแล้วความทุกข์จะเกิดขึ้นได้ยังไง อาจารย์ พุทธทาสอธิบายว่าที่คนเราเกิดเป็นทุกข์ก็เพราะว่า ขณะเมื่ออุปกิเลสมาเยี่ยมเยือนนั้นน่ะ ตัวจิตหลงไปจับไปปรุงแต่งต่อจากผัสสะให้เป็นเวทนาขึ้นแล้วก็ ติดอยู่ด้วยเวทนานั้นๆจนกลายเป็นความอยาก หรือตัวตัณหาซึ่งจะปรุงแต่งต่อไปอีกเป็นอุปทาน ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของตน ต่อเป็นภพ ชาติชรามรณะ เป็นทุกข์ในที่สุด ตามกระบวนการของปฏิจจสมุปบาท ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มาของความทุกข์นั้น ก็เนื่องมาจากการปรุงแต่งของจิตเท่านั้น เป็นการบำรุงบำเรอแก่จิตที่ หลงระเริงไปตามอวิชชา จนบดบังสติปัญญาที่เป็นธรรมชาติ เดิมแท้ อย่างเป็นประภัสสร ตรงนี้ท่านจึงได้ติงว่าอย่าได้หลงประเด็น สิ่งที่ต้องจัดการนั้นไม่ใช่ตัวจิต แต่ว่าเป็นเจตสิกต่างหาก ตัวจริงแท้นั้นเราอบรมมันไม่ได้ ตัวจิตเนี่ยเราอบรมมันไม่ได้ เพราะว่า มันมีอะไรของมันครบบริบูรณ์เป็นประภัสสร ส่วนที่เราอบรมต่อสู้ฝึกฝนนั้นมันคือส่วนเปลือกผิวนอกคือพวกเจตสิก เพราะฉะนั้นเราควรแก้ไขส่วนที่เป็นเจตสิกให้สูญสิ้นไป ให้ปรากฏอยู่ก็แต่เจตสิก ในฝ่ายที่เป็นกุศล ถ้าไม่มีความยึดมั่นก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นอกุศล เจตสิกมาบดบังจิตประภัสสรให้เป็นจิตที่เศร้าหมอง จิตว่างในเชิงทฤษฎี ในการนำเสนอแนวคิดเรื่องจิตว่าง เมื่ออาจารย์ได้ปูพื้นจากการอธิบายเรื่องสิ่งทั้งปวงรวมทั้งจิต มีธรรมชาติเป็นความว่าง สืบต่อ เนื่องด้วยธรรมชาติของจิต นอกจากว่างแล้วยังมีธรรมชาติแท้ดั้งเดิมเป็นประภัสสร คือหมายถึงสติปัญญาที่รู้เท่าทันความจริงที่ว่าสิ่งทั้งปวงโดยพื้นฐาน มีธรรมชาติเป็นความว่าง อาจารย์ก็ได้วิเคราะห์แยกแยะให้เห็นว่า แท้จริงในตัวความอยากนั้นน่ะมันมีตัวผู้อยากอยู่ และเพราะมีตัวผู้อยาก ความอยากหรือตัณหาก็เลยมีขึ้น ถ้าตัดตัวผู้อยากทิ้งไปได้ ความอยากก็ไร้ความหมายทันที แค่นี้ก็จะเข้าสู่สภาวะการที่เป็นอยู่ด้วยความว่างหรือจิตว่าง การสร้างจิตว่างในทัศนะของอาจารย์กล่าวอีกอย่างหนึ่งก็คือการตัดตอนกระแสปฏิจจสมุปบาทไม่ให้ มีการอาศัยการเกิดขึ้น ซึ่งกระทำได้ ตรงที่ไม่ให้ผัสสะปรุงเวทนา หรือถ้าพลาดตรงนั้นก็ให้มากระทำตรงที่ไม่ให้เวทนาเนี่ย ปรุงเป็นตัณหา เมื่อไม่ให้มีเวทนาก็ไม่อาจที่จะมีตัณหา เมื่อไม่อาจมีตัณหาก็จะไม่มีอุปทาน ในทางกลับกันครับ หากไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของตน หรือคือจิตว่างตามที่ท่านอาจารย์เรียกขาน ตัณหาก็ไร้ความหมาย เพราะไม่มีตัวผู้อยากซะแล้วเนี่ย ก็ไม่อาจจะปรุงแต่งต่อเป็นอะไรได้อีกต่อไป แม้แต่ความทุกข์ ท่านอาจารย์พุทธทาสได้นำเสนอจิตว่างในเชิงทฤษฎีเป็นกระบวนปฏิบัติจิตว่างเอาไว้แบบนี้นะครับ ท่านนำเสนอว่า หลักพุทธธรรมซึ่งครอบคลุมทั้งปริยัติปฏิบัติและปฏิเวธนั้นสรุปลงได้ด้วยพระพุทธภาษิตบทเดียวที่แปลว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ซึ่งท่านถอดรูปออกมาเป็นหลักแห่งการปฏิบัติอย่างสั้นๆว่า ให้มีความรู้สึกอยู่ด้วยว่าไม่มีอะไรที่น่าเอาน่าเป็น ต่อมาอาจารย์ท่านยืนยันว่า พระพุทธเจ้าเมื่อตรัสถึงธรรมะที่ใช้สำหรับดับทุกข์ได้เด็ดขาดนั้น พระองค์ท่านไม่เคยเจาะจงตรัสให้พระสาวกฟังเท่านั้น แม้เป็นฆราวาสผู้ครองเรือน หากถามถึง พระองค์ท่านก็ทรงเทศนาโปรดด้วยธรรมะข้อเดียวกันทั้งสิ้น แนวคิดเรื่องจิตว่างเป็นแนวคิดที่ประยุกต์ใช้กับการทำงานในชีวิตประจำวันได้ แม้จะเป็นปุถุชนก็ตามนะครับ เรื่องนี้ท่านอาจารย์ก็แสดงความเห็นพ้องเป็นเบื้องต้นว่าชีวิตอยู่ด้วยการทำงาน และคนเรามีปัญหาสำคัญก็เรื่องการทำงาน และเพราะคนเราไม่รู้วิธีการทำงานที่ถูกที่ควร ก็เลยทำให้ตกอยู่ในภาวะบีบคั้นเป็นทุกข์ด้วยงาน ท่านก็เลยชี้แนะทางแก้ว่า เริ่มด้วยการมองให้รู้ว่างานเป็นทุกข์ได้ยังไง จะไม่เป็นทุกข์ต้องมองงานยังไง จึงจะไม่เป็นทุกข์ด้วยงานนั้น ท่านจะมองว่าใครมีทรัพย์สมบัติคนนั้นก็ตกนรกทั้งเป็น ทรัพย์สมบัตินั้นผู้คนถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องได้มา เป็นผลตอบแทนจากการทำงาน แต่ท่านอาจารย์กลับบอกว่าการมีนั้นหมายถึงทุกข์ เพราะว่ามีด้วยอุปทาน การมีที่ถูกคือไม่มีตัวกูที่จะมีทรัพย์สมบัติ ก็จะไม่มีทุกข์เพราะสิ่งนั้น การเสนอแนวคิดเช่นนี้เท่ากับเป็นการฝืนความรู้สึกของผู้คนโดยทั่วไป จึงมักมีการกล่าวแย้งในทำนองที่ว่า ถ้าไม่มีความเห็นแก่ตัวแล้ว อะไรจะทำงาน อะไรจะเป็นเครื่องผลักดันให้ทำงาน อะไรจะเป็นกำลังใจให้ทำงาน ซึ่งอาจารย์ก็ตอบตามความเชื่อของท่านว่า เรามีความหวัง มีความต้องการ มีอะไรอย่างกำลังใจได้ด้วยสติปัญญา คือมีได้โดยไม่ต้องยึดมั่นถือมั่นก็ได้ ต้องไม่ลืมว่าจิตนี้มันว่างจากความยึดมั่นถือมั่นอยู่เป็นประจำ เป็นพื้นฐาน ความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันจรเข้ามาเป็นบางครั้ง การทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างเนี่ยหมายถึงทำงานด้วยสติปัญญาบริสุทธิ์ โดยปราศจากความรู้สึกที่เห็นแก่ตัวหรือเป็นไปเพื่อตัว ตัวกูของกู เพ่งคิดแต่กับงานที่ค้นคว้าอยู่อย่างเดียว เนื่องจากคนมีหลากหลาย มีหลายระดับหลายความคิดอ่าน แล้วก็มี ทำให้มี และ และหลักพุทธศาสนาที่สอนให้ทำลายตัวกูของกูนี่ก็ สอนยาก ทำให้คำสอนในพุทธศาสนาแยกเป็นสองแบบ ซึ่งขัดกันอยู่ระหว่างมีตัวกับไม่มีตัว แต่อย่างไรก็ตามครับ อาจารย์ก็ถือหลักตัวธรรมะจริงๆ ว่าต้องทวนหรือขัดหรือฝืนต่อกระแสของกิเลสเสมอไป ท่านยังกำหนดอีกนะครับว่าการมุ่งหวังความอร่อยที่เกินความจำเป็นตามธรรมชาติเนี่ยที่เนื่องมาจากการยึดมั่นว่ามีตัวตน คือการหลงติดอยู่ด้วยวัตถุนิยมและเป็นการสำคัญที่ และอะไรก็ตามที่ยั่วยุให้คนเห็นแก่ตัวจน คิดเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นและธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันผิด ส่วนการสอนศีลธรรมเนี่ย ก็สอนแต่ตัวทฤษฎี ส่วนปฏิบัติเนี่ยก็ไม่ทำไม่พูด ท่านยังเชื่อว่า ความรู้ การรู้เนี่ยรู้แค่เพียงเพื่อให้ปฏิบัติได้ก็พออย่าไปหลงผิดไปยึดติด การปฏิบัติเนี่ยให้เป็นไปเพื่อการดับทุกข์ ไม่ใช่ปฏิบัติแล้วเพิ่มทุกข์ หรือปฏิบัติแล้วหวังนิพพาน ไม่ได้หวังลาภสักการะ การรู้อย่างปรัชญาเนี่ยจะไม่ได้นำไปสู่การปฏิบัติที่ถูกต้อง แล้วการปฏิบัติเนี่ยต้องก้าวพ้นพิธีรีตองไสยศาสตร์ และถ้าไม่มีเคล็ดลับหรือวิธีลัดการปฏิบัติก็จะงุ่มงาม อาจารย์พุทธทาสได้อธิบายคำว่าสุญญตาหรือ จิตว่างไว้ทุกแง่ทุกมุมพร้อมทั้งยืนยันว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมทุกเรื่องจะต้องเป็นธรรมอันเนื่องอยู่ด้วยเรื่องจิตว่างทั้งสิ้น หรือพุทธธรรมในทุกเรื่องก็เป็นไปเพื่อให้ละวางจางคลายจากสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นอันเป็นสาเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง แนวคิดจิตว่างวางอยู่บนพื้นฐานความเชื่อ ว่าด้วยจิตประภัสสรที่เชื่อมโยงไปสู่ความคิดที่ว่าคนทุกคนมีศักยภาพในการเข้าถึงพระนิพพาน ในชาติชาติเดียวนี้แหละ ทั้งได้ชิมลางพระนิพพานอยู่เป็นปกติวิสัย หากแต่ว่า เราเนี่ยไม่รู้ตัว แม้จิตว่างจะไม่สามารถชี้แสดงถึงศักยภาพนี้ให้เห็นเป็นที่ยอมรับกัน แต่แนวปฏิบัติที่เสนอให้พลิกการทำงานเป็นการปฏิบัติธรรมในคราวเดียวกันนั้น ถือเป็นการสนองต่อพระพุทธประสงค์เป็นที่สุด ที่ต้องการให้พุทธธรรมยังประโยชน์เกื้อหนุนต่อผู้คน ในการนำเสนอแนวคิดเรื่องจิตว่างของอาจารย์พุทธทาสมีสมมติฐานอยู่สามประการคือ หนึ่ง แก่นแท้หรือหัวใจของหลักพุทธธรรม สรุปลงที่พระพุทธพจน์ว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น สอง ธรรมชาติเดิม ธรรมชาติแท้ดั้งเดิมของจิต คือความเป็นประภัสสรได้แก่ความสะอาด สว่าง และก็สงบ สาม เป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนาคือพระนิพพานนั้นน่ะ ต้องอธิบายว่าสามารถเข้าถึงได้ที่นี่ เดี๋ยวนี้ ทั้งนี้สืบเนื่องจากความเข้าใจเรื่องของจิตประภัสสรว่าเป็นศักยภาพของทุกคน พระนิพพานจึงไม่ใช่สิ่งที่อยู่เกินเอื้อมครับ